ตอนนี้จาก part ที่แล้วที่ผมได้ขุดตรงนั้นไปโซโล่ที่ท่านผู้ชมเห็นใน Time Lapse เนาะ part นี้จะเป็น part ที่สองที่ผมจะมาเตรียมของอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันใช้จำนวนที่ค่อนข้างจะ เยอะมาก <laughs> นะ โดยคร่าวๆที่ผมจะใช้จะมีอ่า บล็อกควอตอ่าบล็อกในนรกไอ้ไม่ใช่บล็อกในบล็อกใน ดี เอ็น แล้วก็อ่าบล็อกนี่นี่บล็อกนี้บล็อกนี้จำชื่อไม่ได้ อะไรอะไร แล้วก็อ่า กระจกสีม่วงนะฮะ มันจะได้เข้าธีมกันกับบล็อกตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมโปะทิ้งไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยว ผมคุยกับเมโลแล้วแหละว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้านรกกันไปหาไอ้บล็อกควอตแร่ควอต เดี๋ยวถ้าเกิดผมทำตรงนี้เสร็จเอ้ยไม่ใช่ทำเอาใหม่สิ เดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยวถ้าเกิด <laughs> ผมเตรียมตรงนี้เสร็จใหญ่เลยไงเนี่ยผมจะได้พูดไหมเนี่ยฮะ
อ่าต่อเลยต่อเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดผมเตรียมตรงนี้เสร็จปุ๊บเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part สามนะฮะเราจะไปเก็บตกแต่งอะไรที่ผมขุดตรงนั้นให้เรียบร้อย ผมไม่สามารถทำรวมทีเดียวได้ ถึงทำได้คลิปมันจะยาวไปชั่วโมงไม่มีใครดูแน่นอน เดี๋ยวผมใส่ชุดเกราะก่อนนะ
ไม่ใส่เกราะเหรอ อ๋อเออ
ใส่แล้วใส่แล้วว่าแต่เราจะโดนอะไรสอยไหมเนี่ย เพราะเราไม่ได้มีพวกทองไปเลยเราไม่ได้ใส่ชุดเกราะทองไปเลย
เออว่ะ เฮ้ยทำไมคิดไม่ได้
ผมก็เพิ่งคิดได้ตะกี้เอง หา
<laughs>
หาสิฮะหาสิฮะรองเท้าก็ได้หมวกก็ได้จังหวะนี้
มาก่อนได้เปรียบ
โอ้โห เสื้อกางเกงไม่เอา
มีหมวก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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ
เนี่ยเนี่ย
ไปไหนละโอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นรกอีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวมันเพิ่งโหลดแมปในรอบหลายล้านปีที่ผ่านมามันเลยจะค้างหน่อย
เป็นกำลังใจให้
เอา เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไปไปชุบไปฝั่งนู้นฝั่งที่ผมไปหาแร่ Netherite อ่ะจำได้ว่ามันเหมือนมี Nether West อีกนิดนึง
เฮ้ยถ้าเราตีจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ที่เหลือจะมาลุมที่เหลือจะมาลุมเรา
ลองปะ <laughs>
โอ้มีไม้ในตัวด้วยเหรออุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 
วางน้ำอะน้ำหาย
น้ำวางในนรกไม่ได้
เอามาทำไมวะ
เดี๋ยวในนี้นะผมคิดว่าจะหาแร่ไอตัวนี้ เอาให้เยอะประชดชีวิตไปเลยเพราะว่า เนี่ยถ้าไม่เห็นไหมสี่อันมันได้บล็อกเดียวเป็นอะไรที่เปลืองมากนะผมเอาจริงเดี๋ยว
ใคร
ชิว
เฮ้ย <chuckles> น่ากลัว <chuckles>
มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งข้างหน้านู่น
ตาตาใครเขาต่อบล็อกกัน
เดี๋ยวตอนกลับจะกลับไม่ได้นะ
<chuckles> เออว่ะ
เฮ้ย
เขาทำอะไรอ่ะ
<laughs> Piglin ใส่ชุดเหล็กเต็มชุดคือดาบนะฮะดาบเหล็กซะด้วย
ฆ่ามัน
อย่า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 
เฮ้ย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 อะไรอ่ะมึงวิ่งมาทำไม
อ๋อไม่มีอะไรมันแค่มันแค่วิ่งเฉย อุ้ยอุ้ยเมโล เมโลเมโล
อย่ามาคิมิโนโตะแถวนี้สิฮะ
<laughs> คิเมโรโตะ
ตืดตืดตืด
Mission Impossible อ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันติดหูยังไงไม่รู้
ตึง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 
ไม่ใช่แล้ว
ได้ห้าสิบห้าบล็อกแล้ว
ตึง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 
ติดเหลืองติดเหลืองติดเหลือง
<chuckles> เดี๋ยวเล่นมายากลให้ดู
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนอ่ะเฮ้ยอยู่ไหนน่ะ <chuckles> อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย อ้าว
ลบลบหนึ่งหก ห้าหก ลบสามห้าสอง
ฮะ ห้าหก
ใช่
ผมอยู่หนึ่งร้อย
ไม่นะ
เมโลเลยอยู่ข้างล่าง
พี่โป้งอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยว
ไม่น่าเลยมายากลเรา
โอ้ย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  เมโล
จ้า
แป๊บนึงนะ
ดึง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 
ได้ Mission Impossible ของแท้เลยทีนี้มีกระดูกด้วย
ไม่มีอะ <chuckles> อันนั้นเอาไว้รอบ
อะไรเนี่ย อ่ะมิ
นี่เดี๋ยวให้ดูอะไร
เอาไม่เก็บเอา
อะไรเนี่ย ดูรองเท้านั่นสิ
โอ้โห โอ้โห รองเท้าจะแตกแล้ว
อีกนิดเดียวสู่ขิตแล้วนะ I believe I can fly <chuckles> พี่ฟุกอยู่ไหน
<laughs> ที่เดิมเลยที่เดิมเลยกำลังขุดแร่ที่เมโลไปซื้อพัดมามาดิฮะ
พี่ลองลองมองลองมองตัวนี้ที่จมูกเป็นตาดิ
ใช่ใช่ตอนนี้ผม
เนี่ยมองตัวนี้
เอ้าผมก็มองจมูกเป็นตานะตอนนี้
เออเมื่อก่อนนี่มองเป็นจมูกเป็นตาโคตรน่ารักเลยมองตลอดเลย
ใช่
ตัวอะไรเนี่ยโคตรน่ารักเลยเอาอี <chuckles>
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
กระโหกกระโหก
เฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้ทาง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สองตัวสองตัว
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
มาดิมาดิ
ใจเย็นใจเย็น
ตาย
เฮ้ยอย่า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 
<chuckles> ลาวาด้วยนะประเด็นพี่ดูนี่นะ
เกือบเลิกเกือบเลิก
มาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวเจ้า piglin ไอ pigman เดี๋ยวข้าช่วยเจ้า
อยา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  เฮ้ยอยาดิอยาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีเลย
เดี๋ยวข้าช่วยเจ้าเอง
อยา
อุ้ย ไอ้แมวไอ้บ้าเลย เดินมาตกใจหมดเลย
เอามาทำอะไรอะบล็อกคอส
อ่าเอามาทำตรงทางเดินอ่ะแล้วก็บันไดอะไรอย่างนี้ บันไดทางเดิน
อืม อืม
เมโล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 
ตึงดึงตึงตึงดึงดึงดึง
ตึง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 
เป็นไง step การเล่นโคตรโคตรโคตร god
ตอนนี้ผมรับกรรมอยู่
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตายเหรอ
เรียบร้อยจะเหลือแล้วฮะ
เจ๊ถามจริงเชี่ยชิบหายอะ พี่
ของแท้
ของจะรีไหมอะของจะรีไหม
ของ ไม่น่ารี
กูไปก่อนเลย
หรือจะหรือรีหรือรีหรือมันรี
ไม่รู้ ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วเขาโกรธดิ
รีบรีบชิบหายแล้ว งานงอกของแท้อันนี้ เฮ้ยบล็อกควอต
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
บล็อกควอตที่หามาทั้งทั้งหมดตะกี้จะหายหมดเลยไม่ได้นะ ออกไปไอ้สลามเฮีย เพลงเพลงเมโลต้องมาแล้วเพลงเมโลต้องมาแล้ว
ตึงดึงตึงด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 ึง
พอปะ
ดึงดึงดึง
โอเค ถ้าออกมาได้อย่างปลอดภัยนะ
ของครบไหม
ของครบครบครบทั้งของผมทั้งของเมโลเลย
อย่าให้ของดีๆให้กับเรา
ไม่ใจอยู่ที่ ตอนนี้เราได้มาชุดครึ่งนะฮะชุดครึ่งแบบเกินมานิดนึงเนาะเดี๋ยวผมต้องหานั่นด้วยกระจกเออนี่กระจกแล้วก็สีสีม่วง เราลงเราไปลง Nether ตะกี้ไม่โตให้เราเลย เออผมก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปเผาเนาะเผาแล้วก็มาครับตอนแรกผมก็งงแหละว่ามันจะหายังไง ตอนแรกผมก็งงนะ ต้องไป search ใน Google ดูถึงจะรู้ว่าอ๋อต้องเอาไอ้ผลนี้มาเผาก่อน โอเคแล้วต่อไป สีมาเจนต้ามัน craft ยังไงใช้หนึ่งสีน้ำเงินสองสีแดงแล้วก็หนึ่งสีขาวแล้วสีแดงเราจะไปหาได้จากไหนในเมื่อฟาร์ม golem เราก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมดแล้วโอเคเราได้มาประมาณนี้ เอามา craft แบบนี้ นี่ไอ้บล็อกนี้มันจะไม่มันยังไม่ได้เปลืองเท่าอีกบล็อกหนึ่งคือบล็อก ดี เอ็น บล็อกในโลก ดี เอ็น ไอ้นั่นคือจะเปลืองมากที่สุดเดี๋ยวเราต้องไปเผาเอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปขุดกันจำนวนมหาศาลมาก
รังผึ้งจ๋า
เดี๋ยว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 โดเอางี้เลยถ้างั้นเดี๋ยวไปรอที่ตรงนู้นนะไปรอที่ประตูดีเอ็นแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปเก็บของตอนนั้นเพราะเราก็ต้องเข้าไปที่นั่นอีกทีนึงอยู่ดี ประมาณนั้น นี่แหละเมโลบล็อกนี่แหละที่ผมต้องการเนี่ยเมโลใช้มือเปล่าขุดหรือ ผมเห็นในเมโลใช้มือเปล่าขุดอยู่
อ้าว อ้าว
<laughs> บั๊กอีกแล้ว
มันมันบั๊ก
ใช่มันบั๊ก
เราเห็นว่าเราใช้ pickaxe แล้วเราก็งง pick ทำไมเรามีสองอัน
ผมไม่รู้ว่าคนละห้าชุดจะพอหรือเปล่ารวมกันก็รวมกันก็สิบชุดไม่รู้จะพอหรือเปล่าด้วยซ้ำ โอเคผมคิดว่าเราแบบแค่แบบครอบตรงนั้นเฉยๆน่าจะพอแต่ที่เราเป็นห่วงจริงก็คือบล็อก Nether Quartz เราได้แค่มาแค่สองชุดครึ่ง ซึ่งผมอาจจะไปโอ้ขอบคุณนะ ซึ่งผมอาจจะไปฟาร์ม background เดี๋ยวคือตอนนี้มันดึกมากแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะต้องให้เมโลเข้าไปพักผ่อน เพื่อที่จะให้เขา ได้ตื่นเช้าไปทันเรียนนะเพราะช่วงนี้เขาก็นอนดึกมาหลายวันติดแล้ว ผมก็บ่นเขาหลายวันอยู่ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ไปเจอในคลิปหน้านะฮะ สะอึกไม่ยั้งเลยทีนี้เดี๋ยวผมต้องไปไป
บ๊ายบาย
bye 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 ฮะ
บ๊ายบายเอ้า
เมโลเมโลอย่าอย่าอย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น มันไม่ใช่ทางกลับทางกลับเราต้องลงไอ้นั่นลงรูนั่น
เอ๊ะ
<laughs>
ไม่ใช่ทางกลับเหรอ
ไม่ใช่นี่ทางกลับตรงนี้เดี๋ยวผมแคปจอให้ดู เราต้องกลับตรงนี้เราต้องกลับตรงนี้เราต้องกลับตรงนี้
เออรู้แล้วตรงที่มังกร
ไม่เป็นไรก็แค่ diamond กับพวกของนี่ก่อน หาไหม
ที่ขุดหายไปกี่อันแล้วเนี่ย